สวัสดีค่ะมื้อนี้พี่ว่านสิมาแบ่งปันวิธีดอง วิธีดองผักบุ้ง วิธีดองผักบุ้งกินได้เลยจ้า เกลือเนาะ เกลือเฮาบ่ต้องใส่หลายดอกหยุมมือหนึ่งก็พอ เกลือ เกลืออิหยังก็ได้ใส่เข้าไป บัดที่นี่บักขาม บักขาม บักขามคือขาดบ่ได้ พี่ว่านน่ะ บักขามนี่มันเหลือจากแกงส้มเมื่อวานเนาะ บัดที่นี่พวกก้านพวกหยังมันเฮาก็ ดองลงไปใส่เพราะว่าเราบ่ได้กินอยู่แล้ว ใส่บักขามลงไปนำมันสิออกเปรี้ยวๆเค็มๆเด้อพี่น้อง คันว่าผู้ใดมักผงชูรสก็ใส่เข้าไปแต่พี่วันบ่ใส่ นวดไป นวดให้มันแบบว่า นวดให้มันแบบว่า นวดให้มัน นวดให้มัน นวดให้มันนิ่ม แบบวิธีดองนี่กินได้เลยเด้อจ้าทุกคน เพราะว่า มันแซ่บแล้ว กะละมังน้อย <laughs> กะละมังน้อย พอคั่นเกลือแล้วเนาะ คั่นเกลือแล้ว น้ำปลา น้ำตาล มันสิออก ใส่น้ำตาลลงไปนำ มันสิออกเปรี้ยว เค็มหวาน ดอง ดองผักบุ้ง อ่า ก่อนสิ ก่อนสิเอามาดองน่ะนะ ผ่าครึ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่รู้ว่ามีปลิงบ่ เพราะว่าเรากินสด ตัวนี้เรากินสด เราบ่ได้ต้มน้ำ บ่ได้ผัดอิหยังเนาะ เราต้องเอามาผ่าครึ่งก่อน ผ่าครึ่งแล้วก็แช่น้ำเกลือล้างดีๆ ล้างดีๆค่อยเอามาคั่น น่ะ มันสิออกเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน ใส่เกลือ ใส่น้ำบักขาม แล้วก็ใส่ อ่า น้ำตาลเด้อจ้ะ บัดทีนี้มันสิกรอบแซ่บ คือว่าเราคั้นดองแล้ว มันดองกินได้เลย มันกินได้เลยอ่ะ พี่น้อง อืม แซ่บแฮง สมัยโบราณ กินกับน้ำพริกกะปิ ผู้ใดบ่ใส่บักขามหลายกะ มันก็บ่ออก มันบ่ออกเปรี้ยวกะแซ่บคือกัน คันผู้ใดบ่มักเปรี้ยวกะอย่าใส่หลายเด้อจ้า อื้อ หน้าตาออกมา คือว่ากินได้เลยอ่ะ สมัยโบราณเนาะ มันบ่มีดอกน้ำมัน แต่ก่อนน่ะ มันบ่มีน้ำมันให้ผัดดอก เพราะว่า อ่า อันนี้ก็คือว่าคันแม่นคนบ้านนอกเขาสิรู้ว่า ผักบุ้งได้มาหลายๆเนี่ยเอาไปเฮ็ดหยังเนี่ย สิบบาท สิบบาทกินกับน้ำพริก บ่มีน้ำมันบ่มีหยังเนาะ เราก็กินบักขามก็แบบบ่มีสารพิษเนาะ เกลือ น้ำตาลแค่นั้นเอง เราเอามาดองแล้วก็เรามากิน เราเอามากินกับแบบ เราเอามากินกับน้ำพริกกะปิเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิกิน เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งว่ามันแซ่บแค่ใด มันแซ่บแรง มันออกเปรี้ยวๆหวานๆ คันเรามักหวานเราก็ใส่น้ำตาลลงไปหลายๆ พี่วัน พี่วัน คันแม่นจั่งซี้น่ะมันออกเปรี้ยวหวาน คันมันเปรี้ยวแรง ใส่บักขามหลายไปมันเปรี้ยวแรง เฮาก็เติมเติมน้ำตาลลงไปแต่เกลือน่ะบ่ต้องไปใส่หลายมันเค็ม มันเค็มบ่เห็นบ่ น้ำมันสิออก น่ากินบ่จ้ะมันมันต้องนวดให้มันแบบนี่เลยเด้ดองดองแล้วก็กินได้เลยดองก็กินกับน้ำพริกได้เลยบอกว่าเฮาอ่อนๆนั่นแหมแล้วก็มันมันบ่มันมันบ่มันบ่มีดอกปิ้งเปิ้งเนี่ยเพราะว่าเฮาเฮาเฮาผ่าครึ่งแล้วเฮาก็ไปล้างอย่างดีเนาะ แซ่บแฮง บอกไว้เลยว่าแซ่บ พอเฮาคั่นเฮาดองแล้วเฮาเข้าตู้เย็นเด้อจ้ะแล้วมันสิกรอบ มันสิแบบ มันสิกรอบอ่ะ เห็นบ่เวลาเฮา เฮาเฮ็ดอีหยังน่ะเฮาเอาไปนอกน้ำแข็งอ่ะมันก็สิกรอบคือกันเด้ เดี๋ยวมากินเบิ่งเนาะ แล้วเราก็มากินนะจ้า ดองแล้วก็มากินผักบุ้งดองเฮา เบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเส้นมันน่ะกินกับน้ำพริกกะปิเด้อจ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ่มีหยังหลายก็มีผักบุ้งดองนี่แหละ มาแซ่บนำกัน แล้วก็มีหมูทอดหมูหมูแดดเดียววิวัน ก็คือว่า ข่อยบ่ ข่อยบ่เอาไปตากแดด มันก็นุ่มแซ่บหมูอ่ะ บอกเลยว่าแซ่บ กินกับข้าวหอมบ้านเฮาเนาะ น้ำพริกกะปิ กะปิของเฮาเองตำอ่ะบ่มีดำ แซ่บแฮง มันกรอบเด้อพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะข้าวสวยบ้านเฮาเด้อ บ้านข้อย กินแบบง่ายๆ หั่นยาว มันหอมมะขาม ใส่น้ำตาลบ่ต้องใส่ผงชูรสแซ่บแฮง มันก็คือผัดนั่นน่ะ แล้วเราเอามาดอง อืม มันกรอบ แต่ถ้าเอาไปผัดมันบ่ หนัก ถ้าเอาไปผัดแม่นบ่ บางเทื่อ มันดำ อันนี้แล้วก็ใส่กล่องเข้าตู้เย็นกินได้หลายมื้อเข้าตู้เย็น กะปิของเราเอง กะปิเคย กุ้ง กุ้งแห้ง บ่เค็ม อีกจักคำ อืม กรอบ กรอบแห้ง แซ่บแห้ง สูตรโบราณนะจ๊ะ ผู้ใดได้ผักบุ้งมา ของกินนะที่เฮากินกันน่ะ ทั่วไปอะ ประหยัดได้เฮาก็ประหยัด แล้วก็มีประโยชน์ มีคุณค่าทางอาหาร บำรุงสายตา ก็คือผักบุ้ง แซ่บ แซ่บอีกต่างหาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ